สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อวานที่เฮาได้เฮ็ดคอกงัวไปแล้ว มื้อนี้เดี๋ยวเฮาสิมาเบิ่งงัวจ้ะ พอดีเฮาเอางัวมาลงใหม่แล้ว 200 ตัวจ้ะ แก้ว อย่าเสียงดังลูก นั่นนั่น อย่าเข้าไปใกล้แก้ว สวัสดีค่ะ มื้อนี้เฮาเอางัวมาลงแล้วจ้า หลังจากที่เฮาอัปเดตคอกงัวไปพักหนึ่งแล้วเนาะ ไหนมาแล้วจ้ะ โรเล็กกับแม่เพิ่น แม่เพิ่นกำลังท้องเด้อจ้ะ เฮาเฮ็ดคอกงัวกันแล้ว วานมื้อนี้เพิ่นเอามาส่งแล้วจ้ะ แม่เพิ่นกำลังท้องได้ 3 เดือนจ้ะ ซื้องัวสองโต ถืกเลขได้ ถืกเลขอีกจ้า ถืกเลขอีก ท้องเนาะ นี่อยู่ในท้องเพิ่นก็มีอีกโตหนึ่ง ขอต้อนรับสมาชิกใหม่เนาะจ้ะเนาะ เพิ่นยังบ่ทันได้คุ้นเคยสถานที่ เห็นหมามา เห็นหมามาคิดว่าหวงลูก เฮาก็ยังบ่ทันได้เคยเลี้ยงจ้ะ เลี้ยงงัวยังเป็นแม่ค้าใหม่อยู่ เฮาก็หวั่นๆ คือกันอยู่ แต่เคยเลี้ยงแต่สมัยแต่เป็นควาย แต่เป็นเด็กน้อยพู้นนะจ้ะ ตอนนี้เฮามาเลี้ยงงัวลองเบิ่ง บ่รู้ว่าลักษณะนิสัยงัวมันสิเป็นรูปแบบใด กำลังกินหญ้าจ้ะ เดี๋ยวจะเฮาก็คอกงัวเฮาก็เฮ็ดมาได้พักหนึ่งแล้วล่ะ เพิ่งสิได้งัว เพิ่งสิได้ตกลงราคากันเป็นที่พอใจจ้ะ เพิ่งสิได้เอามา นี่จ้ะ โอ้ ว่าเป็นงัวสีขาวจ้ะ ออกเป็นพันธุ์สีขาวเนาะ สีขาว น่าฮักอยู่จ้ะ มันกำลังงาม แม่เพิ่นก็กำลังพอดีงาม เพิ่นมีท้องแล้วจ้ะนะ สังเกตว่าเพิ่นมีท้อง อันนี้ลูกสาวเพิ่น ได้ตัวน้อยๆ ลูกสาวมานำตัวหนึ่งจ้ะ จ้ะ เดี๋ยวก็สิเลี้ยงบำรุงไปเรื่อยๆ จ้ะ สวนหญ้าเฮาก็ปลูกไปประมาณ 3-4 ไร่ ก็น่าจะพอกินอยู่จ้ะ งัวสองตัว ถ้าฟังเป็นที่ราคาเป็นที่พอใจกับตัวใหม่ที่เฮาสิมาลงนี่ก็สิได้เอามาลงเพิ่มเติมจ้ะ แต่ว่าตอนนี้เฮาก็ลงสองตัวไปก่อนเนาะ ก็รอราคางัวอีกจักหน่อยก่อน เพราะว่าช่วงนี้ราคางัวค่อนข้างจะแพงจักหน่อย อันนี้มาให้กำลังใจงัวได้นี่ หรือมันบ่ถึงกับงัวบ่จ้ะนี่ เนี่ย งัวก็ตื่น งัวเพิ่นก็ตื่นหมา หมาก็ตื่นงัว เพราะว่าบ่คันได้เคยใช้ชีวิตร่วมกันจักเทื่อ บัดนี้ก็สิให้เพิ่นมาเฝ้างัว ก็สิได้ใช้ชีวิตร่วมกัน <laughs> จ้า รับชมงัวสวยๆ เนาะ ผู้ใดมักงัวก็รับชมงัว แก้วอย่าเข้าไปใกล้เด้อลูก เขากำลังหวง สถานที่ชิน <laughs> ยังว่านี่ชินสถานที่ใหม่ เฮาจับก็ยังบ่ทันได้เด้อจ้ะพี่น้อง <laughs> จับก็สิเด้อๆ ให้ของกับวันๆ อย่ามันซิดมือคือกัน กินกำลังเป็นตาแซ่บจ้า อู้ หญ้าเป็นตาแซ่บ หญ้าเขียวๆ เป็นตาหวานดีจ้า รับชมงัวไปถูกใจผู้มักงัวเนาะจ้า พ่อแม่พี่น้อง ถ้าจั่งใดก็ฝากคลิปนี้เป็นแนวทางในการศึกษางัว พันธุ์งัว ราคางัวเนาะจ้ะเนาะ ฝากคลิปนี้ ถ้ามักคลิปนี้ก็กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้นางบ้านนา ชาแนลได้ทำคลิปดีๆ เกี่ยวกับงัวออกให้ฟังให้เบิ่งกันจ้ะ บ่ว่าสิเป็นราคาตลาด หรือว่าการเลี้ยงดู จะได้มีการแชร์ประสบการณ์กันจ้า กะสำหรับคลิปนี้กะอย่าลืมเป็นกำลังใจให้นางบ้านนา ชาแนลแหน่เด้อจ้า กดติดตามให้นำแน่ สวัสดีจ้า แล้วเจอกันคลิปหน้าจ้า